สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับทีเด็ดล้มบอลนะ แล้วก็ล้มบอลนะ ทางแฟนเพจเราก็ทีเด็ดล้มบอลนะ ทาง YouTube ก็ล้มบอลนะฮะ เมื่อวานไปดูผลประกอบการเมื่อวานหน่อยเมื่อวานผลประกอบการเมื่อวาน ถือว่าย่ำแย่นะฮะฮามาบี้นะฮะเสมอที่ได้บอกไป1-1นะบอลถ้วยนะ แล้วก็ลากาเนตนะฮะ แพ้มายาก้าไป1-0นะถือว่าผลประกอบการเมื่อวานไม่ดีครับวันนี้มาเริ่มกันใหม่ฮะ วันนี้มาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะกัน เป็นคู่วอตฟอร์ดนะฮะปะทะเชฟฟิลด์เวนเดย์นะราคาเปิดมาวอตฟอร์ดต่อ1ลูกนะ ก็เป็นเกมอันดับที่2นะฮะพร้อมที่จะเลื่อนชั้นกันนอริชเลย2ทีมนี้วันนี้ผมจี้ไปที่2ทีมนี้เลยนะนอริชและวอตฟอร์ดนะ5นัดที่เจอกันมานะ ก็วัตฟอร์ดนี่เล่นในบ้านนี่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ แต่เมื่อปี 2020ที่เจอกันก็เสมอไป0-0นะ มาดู5นัดหลังของวัตฟอร์ดกันบ้างครับ ก็5นัดหลังของวัตฟอร์ดชนะรวดนะไม่ต้องคิดอะไรมากฟอร์มดีมากน่าจะเลื่อนชั้นอย่างแน่นอนแล้วถ้าฟอร์มดีแบบนี้นะ ก็มาดูทางฝั่งเชฟฟิลด์เวนเดย์บ้างฮะ5นัดหลังสุดก็ฟอร์มไม่ดีนะเพิ่งจะชนะเบอร์ลี่มา2-1นะ ก็ไปดูอันดับตารางคะแนนกันหน่อยก็วัตฟอร์ดนะฮะมี75แต้มน่าจะเลื่อนชั้นเป็นที่แน่นอนแล้วนะ ถ้าชนะนัดนี้นะเชฟฟิลด์เวนเดย์ฮะ ชนะนัดนี้ก็โอ้โหโอกาสตกชั้นสูงมากครับ 22-24 นะฮะตกหมดเลย จะขึ้นไปพ้นโซนตกชั้นก็ยากเหลือเกินฮะแล้วก็เจออันดับ2อย่างวอตฟอร์ดด้วยฮะ ยากที่จะชนะครับเรทราคาเปิด1ลูกครับวันนี้เชื่อใจเหลือเกิน1เม็ดมีแน่ฮะไปลุ้นเม็ด2กันเลยก็คู่แรกฮะให้วอตฟอร์ดครับผมไปดูคู่ที่2กัน คู่ที่2ที่เราจะมาจับกันก็เป็นนอริชซิตี้นะฮะปะทะเปรสตันนะ ก็สถิติที่เคยเจอมาก็ถือว่าสูสีพอสมควรนะ สูสีพอสมควรนะก็ นอริชฮะเล่นในบ้านก็เสมอเปรสตันไปเยือนก็ใน FA คัพนะ ก็ชนะมา4-0นะเล่นในบ้านก็ถือว่าดีนะ นอริช เยือนก็พอใช้ได้นะฮะ แต่ก็ไม่ได้ถึงว่าดีมากไปดู5นัดหลังสุดของเปรสตันกันหน่อย5นัดหลังสุดครับแพ้4เสมอ1นะถือว่าย่ำแย่กันเลย ถือว่าฟอร์มไม่ดีมากๆเลยไปดูฝั่งนอริชนะฮะ5นัดหลังสุดชนะไปถึง4นะ เสมอนัดล่าสุดนะเสมอแบล็กเบิร์นนะ ถือว่าฟอร์มหลุดเหมือนกันนะสำหรับ นัดล่าสุด แต่ มาดูอันดับตารางคะแนนหน่อยสำหรับนอริชนะครับมี 83 แต้ม เปสตันนี่ไม่ได้ลุ้นอะไรครับมีอยู่ 44 แต้มนะ ก็นอริชชนะนัดนี้นี่ การันตีแชมป์แน่ๆนะฮะ น่าจะการันตีแชมป์แล้วนะฮะถ้าชนะนัดนี้ก็คงจะการันตีแชมป์ไปเลย คงไม่ต้องคิดอะไรมากครับบุกมาต่อราคาครึ่งลูกแบบนี้นะ ก็ใส่นอริชดีกว่าครับวัดใจเลยนอริชและวัตฟอร์ดครับ2ทีมที่น่าจับตามองฮะวันนี้ก็ เป็นเกมแชมเปี้ยนชิพนะที่เราจะต้อง หยิบมา และไปใส่สเต็ปพวกท่านนะฮะช่วงหัวค่ำนะ ก็มีช่วงดึกนะฮะอีกหนึ่งคู่ที่ผมอยากจะนำเสนอนะ ก็นี้เป็นราคาสูงต่ำนะฮะที่พวกเราน่าตามกันเพราะดิวิชั่น2ฮอลแลนด์นี่ สูงต่ำนี่ชอบจริงๆนะฮะก็เป็นอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมเยาวชนนะฮะปะทะ FC เบรดานะ AFNAC เบรดานะฮะ คู่นี้เจอกันทีไรก็สกอร์สูงตลอดนะฮะจิ้มมาที่3ลูกเลยไม่ต้องสนใจ ก็นี่ฮะอาแจ็คครับเล่นมา5นัดในสกอร์สูงตลอดนะ ไม่ต้องสนใจอะไรนะ ต่างคนก็ต่างนัวกันแน่นอน FC เบรดาครับ FC เบรดาก็ชอบเล่นสกอร์สูงนะฮะสถิติเจอกันมาหลายๆนัดนะ 5-6 นัดก็ยิงกันเกิน4ประตูตลอดนะฮะก็เป็นบอลคู่ดึกบอลคู่เสริมนะ ให้เพื่อนๆไป วิเคราะห์หรือยัดใส่สเต็ปกันบอลคู่สูง คู่ดึกด้วยนะฮะเป็นคู่ อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมเยาวชนนะ ที่ผมจะให้วันนี้ก็ขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ